โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke-uke กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับบอกเลยว่าผมจะมาเล่นโหมดใหม่นะครับหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมไปเล่นผิดโหมดแล้วน้องๆบอกว่าพี่มันไปเล่นไอ้โหมดมีดบินซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะมาเล่นกันในวันนี้แหละถ้ามันเปิดนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆเห็นเพชรนี่ไหมครับ 2,100 โอ้ my god ผมเติมไปเองแหละครับประมาณ800 บาท <laughs> เพราะว่าผมไปเห็นกิจกรรมหนึ่งมานะครับดีมสตาร์ล่าท้าฝันนี่นะครับอันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับกูเติมเองกับมือทุกอย่างนะครับตังกูล้วนๆนะครับพี่ไปเห็นอะไรรู้ไหมนี่ครับน้องจี้เรื่องของจี้ซึ่งพี่แบบก็ชอบเขาในระดับหนึ่งแหละนะก็เห็นแล้วแบบชุดมันก็น่ารักดีอะไรดีซึ่งผมไม่รู้นะว่าไอตัวของน้องจี้เนี่ยไอ600เพชรเนี่ยมันคือ skin หรือมันคือตัวหรือมันคืออะไรนะแต่เป็นว่าผมจะซื้อมันไม่รู้ว่าที่เติมไปเนี่ย2,194เพชรเนี่ยมันพอหรือเปล่าถ้าไม่พอเติมอีกนิดๆหน่อยๆพอเติมคันนี้เราไม่เติมอีกเลยนะอีกสักพักใหญ่ๆเลยการซื้อเนี่ยมันต้องซื้อทีละขั้นนะครับแค่ขั้นละชิ้นก็ได้นะซึ่งไอ้ขั้นแรกเนี่ยผมดูไว้แล้วผมน่าจะซื้อร่มชูชีพไม่ก็บอร์ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามัน119เนี่ยมันประหยัดไปเยอะเลยดีกว่ามาซื้อไอ้พวกนี้ซึ่งเรากาชาเกลืออยู่แล้วถูกไหมเราก็มาอันนี้ดีกว่าเนาะพี่คิดว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นแป๊บหนึ่งก็คือร่มชูชีพนะครับซื้อไปนะครับจัดไปเลยนะครับร่มชูชีพ เรียบร้อยแล้วก็มันจะให้เราซื้อขั้นต่อไปได้เลยซึ่งไอ้ขั้นเนี้ยผมยังไม่ได้ดูว่าซื้ออะไรดีแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยก็สวยนะ200เนี่ยนะฮะแล้วก็ชุดเนี่ยมันก็จะมาแพงตรงชุดไง375ถ้าเราเลือกชุดเนี่ยเราก็ยอมเก็บตังค์ไว้ไปซื้อชุดตรงนี้เลยน่าจะคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวผมคำนวณก่อนผมเหลือ 2,000 ใช่ไหมประมาณ800กว่า800กว่าบวก 1,600 มันก็ยังบวก600มันก็ยังเหลือนี่หว่าใช่ไหม800กว่าบวก600มันก็ยังเหลือตั้งเยอะฉะนั้นผมซื้อชุดไปเลยดีกว่านะครับผมซื้อชุดบิกินี่ว่ายน้ำนะเอาอันนี้นะซื้อเลยนะ375จัดไป นะครับแล้วก็อันนี้มันจะมีชุดแม่มดแล้วก็อันนี้ชุดอะไรอ่ะเหมือนเพนกวินป่ะ ชุดเพนกวินแล้วก็อันนี้เป็นชุดกระต่ายมั้งผมมองไม่ค่อยชัดอ่ะแต่ผมถูกใจชุดนี้มากนะครับชุดกระต่ายเนี่ยผมว่ามันดูน่ารักดีนะครับซื้อเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับซื้อไปเลย400เพชรไป มาถึงอันสุดท้ายแล้วครับ600จัดไปน้องจี้นี่อ๋อมันเป็นตัวละครใช่ไหมแต่หน้าไม่ค่อยเหมือนน้องเขาเท่าไหร่แต่จัดไปครับผมในเมื่อผมเป็นแฟนคลับเขาผมก็อาจจัดไปเรียบร้อยผมซื้อหมดทุกอย่างแล้วตัง 2,000 หายวับไปกับตาตอนนี้เหลือ700เพชรนะครับมาดูซิว่าผมได้อะไรบ้างนี่ไอของที่ซื้อมันอยู่ในจดหมายต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่อีกหนึ่งรอบมันถึงจะเข้านะครับผมมารับกันเลยดีกว่านะครับผมนี่อ๋อมันไม่ใช่ชุดกระต่ายมันเป็นชุดหมาเหรอไม่ใช่หมาตัวหน้าเหรอน้องเซตน้องอุ๋งเนี่ยน้องอุ๋งแมวน้ำแมวน้ำชุดแมวน้ำโอเค น่ารักน่ารักชุดแมวน้ำโอเค มาเรามา mix and match ตัวละครของเรากันดีกว่านะครับผมมาน้องแคโรลีนนะครับผมต่อไปนี้ผมจะใช้น้องแคโรลีนเป็นตัว main หลักแล้วนะฮะใส่หมวกน้องอุ่งก็น่ารักไปอีกแบบเอ้ยมันเปลี่ยนทรงผมให้เป็นผมสั้นด้วยเอ้ยน่ารักเลยอ่ะโอ้ยอย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็เด็ดนะครับผมเอาเป็นน้องอุ่งเลยกันนะหรือว่าอย่างนี้ดิเฮ้ยนี่ก็สวยนะลองดูก่อนนะครับใส่แว่นก็ได้น้องอุ่งเอ้ยน้องอุ่งใส่แว่น สาวแว่นแต่ผมไม่ชอบผมเอาแว่นออกแล้วมันต้องเป็นเซตถึงจะเข้ากันนะแต่เราใส่หมวกเพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าถ้าเราเอามาเป็นชุดเลยอุ้ยชุดนี้ก็น่ารักนะเนี่ยมาเป็นเซตอย่างนี้เลยอะเป็นชุดน้องอุ่งแมวน้ำอะไรอย่างงี้นะครับมีหิมะโปรยปลายด้วยผมว่าชุดนี้เท่กว่านะผมกลับชอบชุดนี้มากกว่าไอชุดนี้ <laughs> ไอชุดนี้มันดูแบบธรรมดาธรรมดานะฮะแต่ก็ได้อยู่แหละไหนๆก็ไหนๆเราเติมไปแล้วใช่ไหมอ่ะขอใส่ชุดนี้เล่นมันในคลิปนี้แหละนะครับผมนะไอชุดน้องอุ่งเดี๋ยวไว้ที่หลังนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใส่โอเคป่ะเราก็ช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเปย์โชว์ไปแล้วนะครับประมาณ 2,000 เพชรนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่า 2,000 เพชรกี่บาทนะครับนี่นะครับพี่เติมแพ็คนี้นะครับ700นะครับเรียบร้อยเลยจนเลยนะครับผมตอนนี้ครับตังบัวบินไป700เพื่อได้ชุดนี้นะฮะเรามาลุยกันดีกว่านะครับว่าโหมดใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโหมดมีดบินเหรอ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามันไปแล้วนะชัวร์เลยไม่เป็นไรงั้นเราจะไปเล่นโหมดเกาะสวรรค์แล้วกันนะ <laughs> เราจะไปลงแรงกันดีกว่านะครับผมโหมดมันหายไปแล้วแสดงว่าไม่ทันเดี๋ยวผมอัดคลิปไม่ทันเอาเป็นว่าคลิปนี้มาเปโชว์แล้วกันนะครับสำหรับโปรเจกต์ Dream Star ของ Free Fire นะครับซึ่งมันจะลดของมากมายตามที่เห็นผมไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ถ้า Free Fire เห็นจ้างผมได้นะครับตอนนี้ร้อนเงินมากๆเลยนะครับกราบขอบพระคุณ Free Fire Garena นะครับถ้าเห็นนะครับจ้างได้นะครับ I love you นะฮะตอนนี้คนเล่นน้อยมากเลยอะทุกคนตอนนี้พี่อัดนี่ก็จะ 5 โมงเย็นแล้วนะเท่าที่สังเกตนะครับแทบไม่เห็นใครใช้ชุดแบบพี่เลยแสดงว่าเขายังไม่ปีกันหรือไม่ก็ชุดมันธรรมดาเกินไปแต่ พี่เป็น FC น้องจี้นะครับพี่ก็จะยอมซื้อนะครับผมถ้าน้องจี้ไม่เห็นนะครับก็ตามนั้นแหละครับผม <laughs> ลงไหนดีนะ แมปนี้เคยเล่นหรือยังวะผมว่าผมจะลงเซ็นทรัลนะครับผมอยากไปเที่ยวห้าง <laughs> มีใครลงตามหรือเปล่าไม่รู้นะฮะที่รู้ เจอ MP5 เก็บก่อนจริงๆผมต้องหาปืนอื่นนะ ไอ้ปืนนี้นี่ไม่น่ารอดนะครับเอาไว้ยิงประชิดนะครับถ้าใครไม่ถนัดลูกซองผมก็ยังเล่นไม่เก่งอยู่ดีนะครับผมอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลย <laughs> ว่าผมก็ยังเล่นกากอยู่ดี นะครับสำหรับเกมนี้อุ๊ยผมเห็นคนว่ะเมื่อกี้ผมเจอคนอยู่ตรงนู้นนะวิ่งอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ไปไหนแล้วหรือเปล่า อุ้ย เรียบร้อย นี่ไงผมว่าแล้วว่ามันอยู่นะฮะ หมวกเวล3เยี่ยมเลย ไอ้นี่น่าจะเป็นบอทนะยิงผมไม่ค่อยโดนเนี่ยเฮ้ยแต่พอใส่ชุดนักเรียนนี่กับกระเป๋านี่มันก็ดูน่ารักดีนะผมดูแบบเด็กนักเรียนญี่ปุ่นอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยอ่ะมันก็ดูดีใช่ย่อยนะผมมีปัญหากับเกมนี้ตรงมันมีประตูแต่ประตูเปิดไม่ได้นี่แหละ แล้วก็ทำบ้านขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเกะกะลูกหูลูกตามากขึ้นก็ไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราอยู่ในวงป่าวะไม่อยู่ด้วยอย่างนั้นเราก็ต้องขึ้นรถคันนี้นะครับรถอะไรไม่รู้แหละ ไปก่อนนะครับบึ้น เสียงรถโคตรดัง รถแงนไม่ได้อะทุกคนเฮ้ย ขับชนได้ปะ เอ้ย <laughs> ว้าวเป็นบอทแหละยืนยิงอย่างเงี้ย <laughs> แต่ผมอยากชอบเลยอะตลกจัดโอเคผมว่าผมเปลี่ยนไปใช้รถคันนั้นน่าจะปลอดภัยกับชีวิตมากกว่านะครับไอ้รถคันเมื่อกี้มันโล่งๆใครยิงกันใครยิงกันผมต้องแจมผมต้องแจม ยิงกันตรงไหนวะอันนี้มองไม่เห็น ไอเวนเอ้ยยิงไอ้นี่หรอที่เผลอตรงคนเมื่อกี้เอ้ยเห็นแล้วเห็นไอ้คนที่มันยิงเมื่อกี้ละ อุ้ยส่งนัดเท่านั้นแหละครับแต่ครับผมส่งนัดเท่านั้นแหละครับ ได้ไงทางซ้ายทางซ้ายเมาส์ไปไหนเนี่ยเมาส์ ทำไมเมาส์ไม่หันวะ เออเมาส์หันดิเออ เมื่อกี้คือผมพยายามหันเมาส์แทบตายมันไม่หันไอพี่อ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้ไอคนนั้นไม่ได้ยิงไอคนนั้นไม่ได้ยิงผม อู้พยายามเล็งหัวตั้งนานครับงัดหัวยากมากเลย ผมไปเห็นมาเขาบอกว่าต้องปรับเมาส์อะไรเงี้ย DPI อะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้ปรับนะ ใครมีแนะนำได้นะครับผมยังไม่ได้ปรับนะแต่เดี๋ยวจะลองปรับดูในครั้งหน้าๆแล้วกันแต่ตอนนี้ผมน่าจะพอเล่นได้อยู่แต่ถ้าเจอคนเซียนๆจริงผมก็สู้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ไอพวกนี้มันยังเป็นบอทอยู่เอ๊ะหรือไม่ใช่ว่ามันก็ยิงแรงอยู่นะตอนนี้เรายังอยู่ในวงอยู่นะครับวงยังไม่ได้บีบตอนนี้ฆ่าไป7ตัวแล้วถือว่าอุ้ยข้างหน้าสีแดง เรียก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 เอ้ยนายมาสู้กันหน่อยดินาย <laughs> มันไม่สู้เลยอ่ะมันไม่สู้เลยอ่ะบอทอ่ะมันวิ่งหนีอ่ะ ผมต้องเล่นแรงไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเจอคนให้ได้เลยทุกคนแต่ผมไม่ค่อยว่าไงมันต้องติดไปเล่นเกมอื่นหลายๆเกมนะแต่จะพยายามแล้วกันนะจะพยายามแบ่งเวลามาเล่นนะฮะซองมียังไม่ได้ใช้ซองมียังไม่ได้ใช้งั้นต้องวิ่งไปฮะวิ่งไปประชิดฮะ อย่ามึงตายนะอย่ามึงตายนะ เรียบร้อยครับมันยืนนิ่งให้ผมยิงอย่างนี้บอทชัวร์ 1,000,000% มีคนอยู่แถวนี้นี่ไงนี่ไง อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คนกูไม่น่าดูถูกมันเลย อีกนัดเดียวมันตายแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอไปเล่นไอ้นี่แก้เครียดนะครับจัดอันดับแบบ 4-4 ไม่ไหวไม่ไหวนะครับขอสักตาแต่อันนี้น่าจะเจอคน 1,000,000% นะผมว่าไม่น่าเจอบอทหรอกโอเคมาได้เล่นแล้ว ผมเห็นเขาซื้อปืนนี้มายิงกันมันน่าจะดีนะสำหรับตอนแรกๆต้องช่วยกันต้องช่วยกันผมตามเพื่อนอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ผมตามเพื่อนอย่างเดียวอะ ไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนด้วยไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันวิ่งอ้อมมาทางนู้นหรือเปล่าผมว่าวิ่งอ้อมมาทางขวาแน่เลย นี่ไงตรงนั้นจริงด้วย โดนต่อยยับเลยไม่ยิงกันด้วย ทีมกู <laughs> วิ่งหลบวิ่งหลบไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยทีมผมนี่ใช้ได้ทีมผมใช้ได้อยู่ วู้ ทีมผมแม่งเอาหมัดไปตุ๋ยคนไปตุ๋ยหน้าเขาเลย <laughs> ผมซื้อไฟฟาร์มัดดีกว่านะฮะแล้วก็เกาะ400อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนเหมือนผมเห็นเขาเดินกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยใช่ไหม ล้มสามล้มสามผมตอดไปเยอะอยู่ผมตอดไปเยอะอยู่ผมตอดไปหลายคนอยู่อีกคนหนึ่งกลาง ice wall อยู่ตรงนี้อีกคนหนึ่งกลาง ice wall อยู่ตรงนี้เรียบร้อยดิแตกดิโดนลุม <laughs> มาคราวนี้เราต้องอัปเกรดใส่หมวกเนี่ยครับแล้วก็ใส่ชุดเกราะ 1,000 ประมาณนี้เราใช้เฟรมมันเหมือนเดิมได้ไม่มีปัญหาทำไมเพื่อนเราโหดกันจังวะผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยมั้งแต่ผมยิงแบบสนับสนุนเยอะอยู่อะ assist ผมน่าจะขึ้นแบบกระจุยกระจายผมยิง damage เยอะอยู่นะไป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 กลาง ice wall ทำไมเพื่อนผมนำหน้าเลยคราวนี้ผมนำหน้าเลยผมตายคนแรกแน่นอนผมนำหน้าอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างในกันนี่หว่า เรียบร้อยผมได้หนึ่งผมได้หนึ่ง อยู่ตรงบันไดนี้ตัวหนึ่ง อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอ่ะ เพื่อนแม่งยืนบัง <laughs> ยิงไม่เข้า จะช่วยเหรอจะช่วยเหรอไม่ให้ช่วยนะไม่ให้ช่วยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยผมเคลียร์หมดครับผมเคลียร์หมดครับ 3-0นะตอนเนี้ย 3-0แล้วว่าอันนี้เรา ไอ้นี่ดีไหมซื้อระเบิดมาเล่นไหมปาระเบิดเล่นดีกว่าเลข5บอกว่าระเบิดไงเลข6เลข6อ๋อข้างบนนู้น เออ ไม่ถึง <laughs> นี่ผมกาง ice wall เล่นผมกาง ice wall เล่นผมไม่ได้ยิงหรอกผมกาง ice wall เล่นมันเหลือ2คนแล้วนี่ว่าเฮ้ยหมดแล้วเหรอเพื่อนเก็บหมดแล้วผมยังไม่ได้ยิงเลยตอนนี้ ผมยังไม่ได้ยิงเลยผมว่าจะปาระเบิดเล่น ก็ได้อยู่ นี่ชนะเรียบร้อย ผมได้แต้มเท่าไหร่อ่ะ 1,240เหรอ damage ก็ที่3อะครับ ยิงไปแค่3ตัว ไอ้นี่ไม่ยิงหมดเลย ไอ้คนนั้นวิ่งนำไปเลยอะโอเคครับผมวันนี้ก็มาเล่นประมาณนี้ละกันนะครับผมตอนไปเล่นแบบ Battleground อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจะพลาดไปนิดนึงนะครับ ไปเจอคนแล้วผมแบบนึกว่า bot ไงก็เลยยิงแบบชิวๆสรุปกูตายเองนะครับผมแต่ว่าตอนมาเล่น 4-4 ก็มันอยู่นะครับผมโอเค วันนี้ลากันไปก่อนครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับการเปย์ของผมด้วยนะครับผมอุตส่าห์ลงทุนกับคลิปนี้ไป800 บาทเลยนะครับ ขอให้คนดูนะครับสัก100,000ก็ยังดีนะครับ จะได้คืนมาบ้างนะขอร้องเลยกราบเลยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย